ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนฟ้า ก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday นะ ปีนี้เราอยู่ไกลกันน่ะ เขาก็ไม่มีอะไรจะให้ วันนี้เขาก็เลยมีเพลงเพลงหนึ่งมาฝาก ซึ่งเขาจะเล่นอูคูเลเล่ตัวนี้ <laughs> ตกใจใช่ไหมล่ะ เพราะใครๆก็รู้ว่าเขาเล่นไม่เป็น แต่เขาพยายามทำเพื่อเพื่อนฟ้ามา เพราะฉะนั้นเพื่อนฟ้าต้องตั้งใจฟังนะคะ จัดไปเลย 3 4 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป็นเพลงจนได้อ่ะ ก็ขอให้เพื่อนฟ้ามีความสุขมากๆ สุขภาพกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอให้จบเทอมนี้ จบ4 ปีด้วยเกรดพุ่ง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  คิดเอาแล้วกันนะ อยากได้เกรดเท่าไหร่ 4.00 เลยไหม <laughs> ไงก็รักฟ้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้ม